ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ก็มื้อนี้ก็มาพ้อกับผมอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็ ตรงกับวันเสาร์นะครับ ที่สิบสี่นะครับ เดือนกันยายนนะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ มื้อนี้ผมก็มีนัดนะครับ กับฝรั่งนะครับก็สิพาพ่อแม่พี่น้องนะครับหรือ เอฟ ซี นะครับไปเก็บฝรั่งนำกันนะครับ มื้อนี้ก็เอามาสามเข่งนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้หลายอยู่นะครับอาทิตย์นี้เพราะว่าอาทิตย์ที่แล้วนะครับผมเก็บไปได้แค่ เข่งกว่าๆนะครับก็ประมาณหกสิบหรือเจ็ดสิบโลนะครับมื้อนี้สามเข่งเลยครับมื้อนี้ แต่สิมาไล่เมืองนะครับเพราะว่าฝรั่งช่วงนี้ยังออกบ่หลายนะครับ ก็เดี๋ยวไปขายตลาดนัดนะครับมื้ออื่นนะครับวัน อาทิตย์นะครับ ว่ามื้อนี้ก็ มาแต่เช้าเลยครับมื้อนี้มาแต่ตีห้านะครับ มาแจ้งอยู่สวนนะครับ สภาพอากาศมื้อนี้ก็ มืดครึ้มครับ ก็ภาวนานะครับมื้ออื่นอย่าให้ฝนตกนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมก็สิขายของบ่ได้อีกนะครับฝนตก ไปครับไปลุยนำกันนะครับไปเก็บฝรั่งนำกันนะครับ ก็สิหกหน่อยเนาะครับ เพราะว่า หญ้าผมก็ยังบ่ได้ตัดเลยครับ สวนหกหลายก็บ่ดีนะครับ ไอ้พวก หญ้าที่ว่ามันขึ้นมาเนี่ยครับมันก็สิ ล่อพวก แมลงนะครับ หรือศัตรูพืชนะครับ มากวนนะครับ ครับผมก็จะจอดไปนี่ก่อนนะครับรถใส ก็จะเก็บ นะครับป้านี่นะครับนี่ เห็นไหมครับ ก็สิไล่เมืองนะครับลูกใดพอเป็นตาได้ก็เก็บนะครับ อันนี้เป็นของกิมจูนะครับ ไปครับไปลุยกันครับ ไว้อีกครับอาทิตย์หน้าก็จะได้นะครับอันที่ผมจงไว้นี่ก็ได้ ต้นนี้ได้หลายนะครับนี่ เต็มมือผมแล้วครับ นี่ก็บ่มัน หาโลนะครับนี่ มีแต่ลูกงามๆนะครับ ครับ ขาวจั่วเลยครับ เดี๋ยวใส่เข่งแล้วครับบัดนี้ เออ ผมก็ยีคัดสองแบบนะครับแบบหนึ่งก็เอาไปเฮ็ดบ๊วยนะครับแบบหนึ่งก็คือ ขายสดนะครับแยกไปเลยครับ อันเฮ็ดบ๊วยก็ใส่เข่งนี่ไว้นะครับ มีต้นนี้นะครับ ถ้าตัดนะครับ ตัดให้มันติดใบนะครับ ที่ผมบอกนะครับ ใบหนึ่งหรือสองใบนะครับ นะครับ ถ้าเราดูแลดีนะครับ ก่อนที่เราสิห่อนะครับ ลูกเขาก็สิขาวนวลนะครับ บ่มีเพลี้ย บ่มีแมลงมาเกาะนะครับ เพื่อบ่ให้กระดาษกับถุงนะครับ มันหลุดออกจากฝรั่งนะครับ นะครับ มันก็เพลินนะครับ พอลูกใดได้แล้วมันก็ตัดเอาตัดเอานะครับ ว่าต้องเบิ่งนะครับ ผมก็ถามว่าชำนาญเนาะครับ ในการเก็บฝรั่งเนาะครับ บางคนก็ยังบ่รู้เนาะครับ สีผิวของฝรั่งว่าเก็บได้บ่ได้นะครับ ก็ต้องเรียนรู้นะครับ ครับ ก็เก็บแล้วแล้วเนาะครับ ก็ได้อยู่สองเข่งนะครับ เต็มๆ แล้วก็ฝรั่งเอาไปเฮ็ดบ๊วยก็บ่เต็มเข่งดอกครับ ฝรั่งที่หลายนะครับ อีกสองถังนี่นี่คือฝรั่งหงษ์เป่าสือนะครับ สีแดงนะครับ ก็ได้อยู่ประมาณยี่สิบโลนะครับ นี่ครับ ขาวๆเลยครับ เป็นสีแดงนะครับ ใบเขายีใหญ่นะครับนี่ นี่ผมก็ยีเตรียมโตแล้วครับ เอาขึ้นรถซาเล้งเนาะครับนี่ บ่รู้ว่าจะเอากลับจั่งใดหมดนะครับนี่ ครับบัดที่นี่ผมก็ยีได้ขอโตก่อนนะครับบัดนี้ เดี๋ยวฝรั่งขึ้นบ้านเนาะครับบัดนี้ เดี๋ยวก็ยีหาวิธีเอาไปให้มันหมดนะครับ ฝรั่งขายสดก็สิได้อยู่ประมาณ แปดสิบโลนะครับ แช่บ๊วยก็สิได้อยู่ประมาณยี่สิบโลครับแล้วก็หงเป่าสือครับสีแดงเนาะครับก็อยู่ประมาณยี่สิบโลนะครับ อ่าคลิปนี้นะครับบ่าวจังก็พามาเก็บฝรั่งเนาะครับ เพื่อที่จะเอาไปขายตลาดนัดนะครับมื้ออื่นนะครับ อยู่บ้านผมนะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กด ซับสไครบ์นะครับ กดแชร์ให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิป ของผมนะครับ ฝากด้วยครับช่องสวนฝรั่งออนทัวร์นะครับ อร่อยจังนะครับ ก็ขอบคุณหลายๆนะครับพ่อแม่พี่น้องที่ติดตามรับชมนะครับ หรือว่ากดไลค์กด ซับสไครบ์กดแชร์ผมนะครับ เป็นกำลังใจผมเสมอมานะครับ คลิปนี้ผมก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนแล้วครับ ลาไปก่อนแล้วครับวันนี้ สวัสดีครับ